สวัสดีครับ เช้านี้ที่หน้าภูทับเบิกครับมาดูควายครับเพชรเจริญฟาร์ม นู่นข้างบนภูทับเบิก อุ้ยหนาว อากาศหนาวๆครับ แม่นี้ควายแม่ลูกครับ ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ตัวเนี้
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียครับแม่ลูกตัวเมีย โอ้เห็นนะต้องมาอยู่ข้างนี้ เออทางนี้
อ่านไหนก็ได้
ครับ นี่ แม่ลูกตัวเมียครับ แม่สูง
ร้อยสามสิบ
แม่สูงร้อยสามสิบ
แม่ท้องช้างอุดรครับ
แม่ท้องช้างอุดรครับ ลูกตัวเมีย ลูกได้ นี่ครับลูก สวยๆครับตาเตี้ยมเกี้ยมจำอ่องขอสองเหมือน มีทุกตัวครับอัตลักษณ์ควายไทย
ประกันช้างอุดรล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อผสมเองครับ ผสมที่นี่เอง ซาวเรียบร้อยแล้วครับมีใบซาวมีมีคลิปซาวคลิปอะไรเรียบร้อยครับ
สาม ผสมสามสิงหา
ครับ
มีประกันท้องช้างอุดรครับผสมเอง แม่ สูงร้อยสามสิบครับลูกที่เท่าไหร่ในท้อง
นี่ลูกที่สามในท้องครับ
ลูกที่สามในท้องครับ สวยครับหัว เขาสวยโคนเขาใหญ่ เอา ลูก นี่ครับโคนเขาใหญ่ หัวหนก ตาเต็มเกียมจำอ่องคอสอง ครบครับ ควาย สวยๆลูกตัวเมียด้วยครับได้ลูกตัวเมียได้ท้อง
ช้างอุดร
ท้องท้องช้างอุดร นี่ครับช้างอุดร ลูกตัวเมียนี่ประมาณจากเดือนอะไรนะ
ลูกประมาณ เอ่อสิบเดือนกว่าแล้วครับ
สิบเดือนกว่าแล้วครับ ลูกก็สวยครับ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับแม่ท้องช้างอุดรลูกตัวเมีย ซื้อสองได้สามครับ ราคาไม่แพง ราคารองนะครับยังต่อรองกันได้ มาดูได้ครับที่ฟาร์มหรือว่าโทรมาคุยกันได้ครับ ข้างบนเป็นภูทับเบิกครับ ใครมาเที่ยวด้วยมาดูควายด้วย มาจากต่างจังหวัดมาจากต่างจังหวัดต้อง มาพักภูทับเบิกสัก สักคืนครับ เพชรเจริญฟาร์ม หล่มเก่า วังบานบ่เนี่ย
ของบ้านครับ
วังบานครับ
มาง่ายครับ
มาง่ายครับมาถึงสี่แยกภูทับเบิกเลย อยู่แถวแยกภูทับเบิกเลยครับสามแยก
เลยแยกภูทับเบิกมาหนึ่งกิโลครับ
ใครสนใจก็ติดต่อมาครับควายสวยๆครับ อายุน้อยๆครับลูกสามในท้อง ได้ลูกตัวเมียไป ไปด้วยครับ ราคาถูกๆครับควาย แม่ไม่สูงครับแต่ขาใหญ่ ขาใหญ่เท้าใหญ่ โคนเขาใหญ่ครับควายดูสวยๆถ้าโคนเขาเล็กควายจะไม่สวยเท่าไหร่ผมว่านะครับตามที่ผมดูมานะครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับช่อง Angkor King Channel ครับมีวัวมีควาย ให้ซื้อหาให้ดูครับ ใครมีวัว มีควายอยากโชว์ หรือว่าอยากลงขาย ทักมาครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ ในช่องควายวัวขายเองเจ้าของขายเองทุกตัวนะครับ ทางช่องเป็นสื่อในการซื้อขายเฉยๆครับ ครับคลิปนี้ตัวนี้เท่านี้ครับ